อ่ะไปดูเรื่องราวที่คุณผู้ชมถ้าดูไปพร้อมๆกันแล้วเนี่ยคุณต้องคิดต่อแล้วนะว่าเอ๊ะจะไปต่อหรือจะพอซ่ำนี่
อืม เฮ้ย
ค่ะ
โอ้โหก็วิถีไรเดอร์หรือว่าพนักงานส่งอาหารนี่แหละครับซึ่งเขาไปเจอกับอะไรติดตามกันเลยในช่วงของคุณชนะอยากเล่า
เอ่อ หืม หืมหืม ลูกค้า ผม ผมไม่กล้าเข้าไป มันก็กระดิกหางแสดงว่ามันแบบ happy กับเราใช่ไหม หรือมันอืม ดูมีปฏิกิริยานะ เออลูกค้า ลูกค้าครับ โอ้ยฟ้าก็จะผ่าหัวแล้วครับ โอ้มาแล้วมาแล้ว โอ้ย ใครจะกล้าเข้าซอยนี้เอาเหอะ โอ้อย่าลุกอย่าลุก
อื้อฮือ
ดูสิ จะไปต่อหรือจะพอซ่ำนี่
อ่าเอาหน้าที่ก็ต้อง
โอ้โฮ
เออ
ทำ
นะ
ค่ะ
แต่เจ้าถิ่นก็คุม
แล้วดูสิไม่ใช่ตัวเดียว
เออ เยอะเลย มากันเป็นฝูง
มีเป็นสิบตัว
โอ๊ย แล้วนั่งกระจายเต็มถนนไปหมดเลย
แล้วคุณรู้ไหมสุนัขอ่ะถ้ามีสักตัวหนึ่งอ่ะ
นะ วิ่ง
ผมไม่กล้า
เออมันวิ่งมันเห่าขึ้นมาแล้วก็
หรือเห่า
มันไปหมดเลย
ทั้งฝูง
ไอตัวที่เหลือมันมาหมดอ่ะ
นั่นน่ะสิ
มันก็กระดิกหางแสดงว่ามันแบบ
มันเหมือนกับดักสุนัขอ่ะ
happy กับเราใช่ไหม
โอ้โฮจะรอดหรือเปล่า
อันนี้เขาเรียกหมาหมู่ที่แท้จริง
หรือมัน
ค่
จริงๆ
หมู่หมาด้วยเนี่ย
ะ
ดูมีปฏิกิริยานะ
โอ้โหแล้วอย่างนี้โอ้โหเกิดเป็นมอเตอร์ไซ
เออเออ
ค์ ส่งอาหาร
ลา
เออ
<laughs>
ทำไงดีล่ะฮะจะไปต่อหรือจะพอคือเรื่องของเรื่องคลิปเนี่ยถูกโพสต์เอาไว้ในแอปพลิเคชัน
โอ้ยฟ้าก็จะผ่าหัวแล้วครับ โอ้มาแล้วมาแล้ว
อืม
TikTok นะครับเห็นแล้วโอ้โหก็งงนะ
โอ้ย
เออเอาจริงๆเห็นใจอ่ะ
เอาไงดีล่ะจะไปส่งต่อหรือจะยังไงหมาเป็นสิบตัว
ใครจะกล้าเข้าซอยนี้
ค่ะ
พี่ไรเดอร์คนนี้เขาก็พูดในใจกับตัวเอง
อืม
โอ
ลูกค้าผมไม่กล้าเข้าไปอะครับผม
้อย่าลุกอย่าลุก
อืม
กลัวจังเลย
อืม
โอ้
เอาดูดูดูบางตัวมันลุกขึ้นมาแล้ว
ลุกแล้วมันลุกแล้วมันจะเรียกพวกเปล่า
โอ๊ ย
แต่มีพระเอกมาช่วยคุณเห็นไหม
ยังไง
เฮ้ย
ไหน ๆ ๆ ๆ
คุณลูกค้าเจ้าของบ้าน
อ๋อ
เขาเดินออกมารับอาหารเอง
ดีเลย
อ๋อนี่คือถึงบ้านเขาพอดี
ก็คงจะดูในแอปพลิเคชันเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ผมมีความรู้มากขึ้น
<laughs>
คือในแอปพลิเคชันเนี่ยนะที่ส่งอาหารเนี่ยเขาจะบอกพิกัดของพนักงานส่งอาหารด้วย
ว่าจะถึงยัง
ค่ะ
อ่าเขาคงมาถึงหน้าบ้านแล้วคุณพี่ที่เขาสั่งอาหารเขาก็เลยเดินออกมา
เออ
คุณรู้ป่ะว่าไม่ได้มีทุกแอปที่มีบอก
ค่ะ
เอ๊ะ
คุณรู้ไหม
ใช่เหรอ
เออ
ไม่รู้แต่ก็แอปที่ผมลองใช้แล้วผมได้ลองศึกษาดูเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
มันบอกไง
คะ
อ่าคือบาง่แอปก็ไม่ได้บอกไง
ใช่แต่ก็ต้องต้องโทรคุยกันก็ได้แต่เรื่องของ
มันก็กระดิกหางแสดงว่ามันแบบ happy
ค่ะ
เรื่องเนี่ยเอาเห็นแบบนี้แล้วก็อ่ะ
กับเราใช่ไหม
เห็นใจ
happy ending นะ
โล่งไป
อืม
คุณพี่ไรเดอร์แหม
ดูมีปฏิกิริยานะ
ค่ะ
คือเอาจริงๆโชคดีที่ว่าบ้านคุณพี่เขา
นักต้องสู้จริง
ลูกค้าครับ
คือหลังเนี้ยแล้วถ้าเกิดว่าบ้านคือในสุดอะ
เออ
เออ
โอ้โฮ ต้องฝ่าผจญหมู่สุนัขไปอีก
ก็ต้องฝ่าไปให้ได้นะ
โอ้เห็นใจเหมือนกันเนาะ
เนาะ อาเป็นไรเดอร์ต้องแข็งแกร่งจริงๆ
เอา เป็นไรเดอร์
เป็น
ค่ะ
ไรเดอร์
กำลังใจให้
อ่ะไรเดอร์นี่รู้ไหมเป็นคนที่ไหน
ค่ะ
คนอีสาน
เป็นคนอีสาน
อ่ะแล้วถ้าเออใช่
<chuckles> แล้วอะไรอะถามให้จบ เสียเวลา